กรุงศรีอยุธยาไม่ได้เหลือไว้เพียงโบราณสถานที่สะท้อนความรุ่งเรืองในอดีต แต่ยังคงทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมอาหารไว้ อาหารที่ส่งต่อผ่านประเพณีและเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่นกำลังจะหายไป เหลือเพียงร่องรอยที่ใกล้เลือนลาง ความงดงามที่แทบถูกลืมเลือน รสชาติที่หายไป The Lost Taste
แม่นายมีใครมาแอบมองเราก็ไม่รู้อะ
อุ๊ยใครอ่ะ เดี๋ยวข้าไปดูเอง
อเจ้ามาด้อมๆมามองหาอะไรหรือ
ผมได้กลิ่นหอมนี้มาจากที่เรือนนี้ หวังว่าจะมาตามหารสชาติอาหารที่หายไปครับ
อะไรคือรสชาติที่หายไป ในยุคของข้าไม่มีหรอกนะ แต่ว่าข้ากำลังจะทำขนมพระพายอยู่ ถ้าเจ้าอยากลองชิม เจ้าต้องลองมาช่วยข้าทำดู
ได้เหรอครับ
ได้สิ มาตามข้ามา
ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาของข้านี้นะ ขนมพระพายเป็นขนมมงคลที่สื่อถึงความรักและความผูกพันอันยาวนาน ใช้เป็นขนมมงคล งานแต่งงาน เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความกลมเกลียว เรามาทำขนมพระพายกัน เริ่มต้นเราจะทำไส้ขนม นำถั่วทองที่แช่น้ำทิ้งไว้มานึ่งหรือต้มก็ได้นะ ถ้าใช้เป็นเผือกก็ได้เหมือนกัน ข้าทำไว้แล้ว จากนั้นนำถั่วทองมาผสมกับกะทิและน้ำตาล กวนให้ได้ที่ นำมาปั้นเป็นลูกกลมๆเตรียมไว้ มาต่อกันที่ตัวแป้ง จะใช้แป้งข้าวเหนียว และแป้งข้าวเจ้าผสมลงไปนิดหน่อย จากนั้นแบ่งเป็นส่วนๆ ไว้ทำสีต่างๆกัน สีแสดจากแก่นฝาง ช่วยบำรุงโลหิต แก้ไข้ ช่วยบรรเทาอาการปวด ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้อเจ้าดูดีอีกด้วยนะ เขียวจากใบเตย ช่วยบำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต และช่วยขับปัสสาวะ นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์เย็นที่ช่วยบรรเทาอาการร้อนใน และคลายวิตกได้อย่างดีเลย สีครามจากดอกอัญชัน ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงเส้นผม ให้ดกดำเงางาม และช่วยให้อเจ้ายังคงความหนุ่ม ชะลอวัยได้อีกด้วยนะ
ดีจังเลยนะครับ คนที่นี่เวลาไม่สบายก็ไม่ต้องกินยา
ใช่แล้วอเจ้า พวกเรากินอาหารให้เป็นยา มาปั้นขนมกันดีกว่า นำแป้งที่ผสมสีเสร็จแล้ว มาห่อกับไส้ที่เตรียมไว้ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆพอดีคำ เสร็จแล้วเราเอาขนมไปนึ่งกัน ให้อเจ้าดูนะว่า พอแป้งสุกดีแล้ว จะเปลี่ยนเป็นสีใสๆ ให้เอาน้ำเย็นราดลงไป เพื่อให้คงความเหนียวนุ่ม ระหว่างรอขนมสุกเรามาทำหน้ากะทิราดขนมกัน ใช้กะทิกับแป้งข้าวเจ้า ใส่เกลือตัดรสลงไปนิดหน่อย จากนั้นนำมาใส่กลวยใบตอง แล้วแต่งหน้าขนมพระพาย ปิดท้ายด้วยทองคำเปลว หรือจะใส่งาขาวงาดำคั่วก็หอมอร่อยดีนะอ๋อเจ้า
ข้าไม่รู้หรอกนะว่าขนมนี้จะใช่รสชาติที่เจ้าตามหาอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าใช่จงรักษามันไว้ให้ดี ข้าบอกกรรมวิธีเจ้าไปหมดแล้ว
ผมจะรักษามันไว้อย่างดีครับ โอเค
โอเค
ขนมพระพายได้รับการตั้งชื่อว่าพระพาย ซึ่งแปลว่าลม เป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบร่มเย็นและความรักที่ยืนยาว เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของกรุงศรีอยุธยา ขนมนี้จะทำให้ผู้ที่ได้ลิ้มลองรู้สึกถึงความหวานชื่นและความกลมเกลียว มาร่วมกันอนุรักษ์และส่งต่อความปราณีตงดงามของขนมพระพายจากกรุงศรีอยุธยาให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าคงอยู่คู่แผ่นดินนี้ต่อไป